ครับ จัดส่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับ จัดส่งลูกค้าตามออเดอร์ครับผม ร้านอยู่ปทุมธานีนะผมวงแหวนลาดหลุมแก้ว เบอร์ติดต่อ 0826974935 นะครับผม 0826974935 นี่มีล้ออิซูซุ ล้อรีโวล้อฟอร์ด ล้อแบรนด์ชั้นนำบ้านเราเลยนะครับผม ร้านอยู่ที่ปทุมธานีนะครับผม วงแหวนลาดหลุมแก้ว เบอร์ติดต่อก็ 0826974935 นะครับผม ล้อป้ายแดงมีทั้งล้อใหม่ ยางใหม่ แล้วก็ล้อป้ายแดง ยางป้ายแดง แล้วก็แม็กมือสองยางมือสองนะครับผม ร้านเราอยู่เส้นบางบัวทองบางปะอินนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งได้นะครับผมต่างจังหวัดจัดส่งได้ นี่ก็เรากำลังจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม กำลังจัดส่งให้ลูกค้านี่แล้วก็ยางมือสอง วันนี้ฝนตกนะครับผมฝนตกหนักมาก นี่ยางมือสองแล้วก็เก็บไว้ นี่ยางมือสองแล้วก็สต็อกไว้ให้ลูกค้านะผม วันนี้ฝนมันตก ก็เลยเปียกหน่อยนะเปียกปอนหมดเลย นี่ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆนะผมว่ามีของอะไรบ้าง หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด อยากได้ก็เราก็จัดส่งให้ได้นะครับผม ร้านส่งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับวงแหวนลาดหลุมแก้ว เบอร์ติดต่อ 0826974935 นะครับผม นี่ไปเดี๋ยวพาไปดูล้อมือสองนะ นี่แล้วก็มีล้อมือสอง นี่ล้อมือสองเราก็มีนะผมล้อมือสอง ตัวนี้เป็นล้ออีซูซุก้านวาย ตัวนี้เป็นล้ออีซูซุบลูพาวเวอร์ ตัวนี้เป็นล้อ Fortuner MKA ล้อ Fortuner MC นะครับผมตัวนี้ KMC นะครับผม นี่ครับผมแล้วก็มีล้อ แบบนี้เลยครับล้อมือสองเดิมๆ สภาพสวยๆนะฮะ ร้านเราอยู่จังหวัดปทุมธานีนะผมวงแหวนลาดหลุมแก้ว ของค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่นะครับผม นี่แล้วก็มีล้อ เอาผาดแล้วก็มีล้อแอคคอร์ดนะครับผม แล้วก็มีล้อซีวิก นี่ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งได้นะครับผมมีทั้งยางใหม่แล้วก็ยางมือสอง นี่มี ล้อซีวิก นี่ครับผม ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมีอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับสวัสดีครับ